ใครสร้างรายไล่จอม Facebook ส่วนตัวของเจ้าเก่า กูก็ตัวคลิปในไฮสุดเยากูก็เดไลความตอบและกูก็เดหมอเฮ็ดจอมแน่นอนค่ะเนาะตอนตาหลายๆก็ที่ใครฮู้มาว่าเอา Facebook ส่วนตัวแฮสร้างเป็น Facebook ที่สร้างรายไล่ๆนั่นเดไลเฮ็ดจังหือเดไลเปิดที่หลายๆๆเนี่ยก็ เอาเป็นว่าเป็นใส่ได้มาตอบปันในคลิปในแลกูก็ต้วยให้สุดคณะเดไลฮู้ไล่เปิดมันแลเดไลป่องใจกูลองกูตั้งไหนค่ะเนาะพร้อมเยากว่าต้วยจ้อมกันค่ะ
อันนั้นสุดได้ก็เข้ามาที่ Facebook เจ้าเก่าก่อนค่ะนะกูก็เยาก็ก็เช็คด้วยค่ะเนาะว่าจ่องปาไลเปิดโหมดมืออาชีพไว้นะคะเนาะในค่ะป้อผู้ติดตามเฮามาคืนไว้ที่ในก็ป่องว่าเฮาเปิดเยียวยาค่ะนะเพราะว่า Facebook เจ้าเก่าคืนผู้ติดตามจังไหนเยาไหนสร้างรายไล่จอม Facebook ส่วนตัวไล่เย้าค่ะนะแต่ตอนตาก็ไหลที่ไปคืนผู้ติดตามไว้จังไหนไหนจึงป่องว่าไปไล่เปิดไว้นะคะเนาะป้อไผที่ไปไล่เปิดในไปสร้างรายไล่ๆค่ะย้อนไปจังนั้นกูก็รู้ไล่กลับเปิดก่อนค่ะ ตามมาค่ะนะ เต็กกว่าที่สามขีดค่ะเนาะยอก็เลื่อนขึ้นค่ะเต็กกว่าที่ว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวในค่ะนะติจีนี้ค่ะ เต็กเข้ากว่ายอก็กว่าแทงที่ว่าการตั้งค่านะคะ ป้อกูก็เต็กมาที่การตั้งค่าย่อไหนเลื่อนคืนค่ะนะ ในค่ะกูก็ค่ะที่เป็นหางทงในค่ะเนาะหมดมืออาชีพในค่ะนะตอนตาก็ไหลที่ไปไล่เปิดค่ะนะเพราะว่ากูก็เต็กเข้ากว่าในมันเดมีปุ่มให้กูก็เปิดค่ะเนาะตอนตาก็ไหลที่เปิดเย้าในจึงมันเดเป็นจังไหนค่ะเนาะมันเดขึ้นมาสถานะการสร้างรายไล่ค่ะนะเพราะว่าเฮาเต็กเข้ามามันเดเป็นจังไหนค่ะเนาะในค่ะตอนตาก็ไหลที่เฮ็ดผิดมันได้ขึ้นเหมือนปีใหม่ไซในค่ะเนาะแจ้งเตือนไว้ว่าโปรไฟล์ของเฮามีปัญหานะคะเนาะแต่ตอนตาก็ไหลที่สร้างรายไล่เย้าอำเฮ็ดผิดเนี่ยมันเดมีอันในค่ะเนาะเย้าก็เฮามาเต็กด้วยที่ในเลยค่ะว่าคุณสมบัติของเฮาผ่านอันไรพ้องเลยค่ะ อันในติสร้างไลจ้อมลาวนะคะเนาะเย้าก็เครื่องมือแทงอันก็ได้เป็นโปรแกรมสมาชิกนะคะเนาะมันได้สร้างไลสองอันนะคะเนาะในเพจอันในค่ะนะตอนตาก็ไหลดีไปไลเปิดในจึงกูก็ได้เข้ากว่าเย้าก็เปิดในก็ Facebook เจ้าเก่านั่นติสร้างไล่ไล่จ้อม Facebook นะคะเนาะแต่ก็อำไปสร้างไล่กำเหลียวค่ะนะกูก็กูก็โหลไล่เฮ็ดให้ผ่านปักเปิงของเขาก่อนนะคะนะป้อกูก็กะเต็กเปิดอันที่เป็นไสลัดเมื่อไกลเย้าไหนจึงผู้ติดตามเตเล่งขึ้นมาอยู่จังไหนนะคะเนาะ ป้อวางขึ้นมาอยู่จังไหนเย้าไหนจึงป้อว่าเฮาเปิดไว้เย้าเฮาใครฮู้ว่าจ่องเพศเฮาปาผ่านปักเปิงจ่องปาสร้างเงินไล่ไหนกูก็เต็กกว่าด้วยที่ว่าหรูแลดปอดในไลค่ะ กะเช็กด้วยว่าเพศเฮาจ่องปาสร้างไล่จ้อมลาวห้าจ้อมอ่าโฆษณาในสตรีมห้าจังในนั้นค่ะนะเนาะเต็กเข้ากว่าที่ในค่ะตีหาเงินในค่ะนะจิ้มเข้ากว่าค่ะ เพราะว่ากูก็จิ้มเข้ามาในมันติหันข้อมูลข้อมูลนะคะเนาะในค่ะอันที่ลาวนี่ก็สร้างเงินไหลยาวอันในเป็นใส่ตั้งค่ารับเงินก็ยาวมันมันอ่ำขึ้นมาตั้งค่าค่ะเนาะตอนตาก็เลยดีว่าสร้างไหลยาวแต่ว่าไปเลยตั้งค่ารับเงินมันเดี๋ยวขึ้นมาให้ตั้งค่าค่ะนะกูก็ก็เต็กเข้ากว่ากะตั้งค่าใส่ข้อมูลวัดไว้เฮาให้ใส่อ่าหมายเลขบัญชีเฮาให้ก็อย่าเป็นอันยาวยานะคะเนาะไล่ตั้งค่ารับเงินเบียใส่ยามเฮ็ดคลิปลงไว้ปันยาวค่ะนะตอนตาก็ไหลดีหาคลิปอำหันแต้มคอมเมนต์ไว้เลขเก่านะคะเนาะ เย้าก็อันที่เป็นสามอันในแห้งเลยว่ามันล็อกกุญแจไว้แห้งมันคัดซ้อไว้หล่าในหมังก็ใครฮู้ค่ะเนาะ ป้อว่าเฮาไปผ่านปักเปิงในมันเดคัดซ้อไว้จังไหนค่ะป้อมาอะไรที่เฮาผ่านเดี๋ยวในจึงหมากซ้อจังไหนก็มันเดเปิดห้างกล้วยมันไหนค่ะเนาะอันนี้เฮาเปิดกล้วยอำไรค่ะเฮาเดเลยผ่านปักเปิงมันถึงเดเปิดไลนะคะเนาะย้อนเบิ่จังนั้นบ่ว่ากูก็ผ่านปักเปิงยอก็ตั้งค่ารับเงินลงคลิปติ๊กๆนะคะเนาะเพราะว่าลงคลิปติ๊กๆเนี่ยก็โฆษณาเขาบ่นั้นก็กูก็ได้ไล่ไล่ไล่จังไหนค่ะอ๋อตอนดาบไผดีไปผ่านเฮอันในจึงกูก็หลุไลลงคลิปติ๊กๆค่ะเนาะหนังฮือได้ไลผ่านไวๆค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นเฟซส่วนตัวปีหมวยใสค่ะนะกูก็มาแอดเป็นแต่ก็กันไลค่ะนะส่วนของปีหมวยใสอันในส่วนมากปีหมวยใสเตรียมมาสร้างรายได้จอม Facebook อันในค่ะเนาะปีหมวยใสได้สร้างในเพจก้อยก้อยกะว่าที่ในเพจและที่ใน Facebook ในมันสร้างรายไลเหมือนกันค่ะเนาะเพราะว่าเป็น Facebook ส่วนตัวเดเลยมีผู้ติดตามห้าเห็นก็ขึ้นถึงได้สร้างไลค่ะเนาะเพราะว่าเป็นเพจซ้ำไหนเดเลยมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น ขึ้นถึงได้สร้างรายไลๆนะคะเนาะอันนี้ก็เกี่ยวเลยลองตัวทบเลยเอามาลาดในปันนะคะกูก็ค่ะย้อนเบิ่จังนั้นอำว่ากูก็ได้ใจเป็นเพจส่วนตัวก็ลีเป็น Facebook เพจก็ลีจามเฮ็ดด้วยค่ะเนาะมันสร้างรายตั้งสองอันค่ะเพราะว่าเฮาใกล้ๆลงคลิปใกล้ๆลงปันตาสิลงบันกูวันในจึงสร้างรายไว้แน่นอนค่ะเนาะปันแห้งใจกูก็ค่ะ
ต้ยมาถึงดีในยแต่กูก็ก็แลบติป่องใจกันเย้าจ่องใจค่ะตอนตาก็ไหลดีมีความถามแทงต่างอันและอำนั้นก็อำปองใจตีไหลกูก็แต้มคอมเมนต์ไว้ไหลใต้คลิปในคณะปีไว้ใส่ตีมาอัดคลิปให้ตอบปันกูก็กูคอมเมนต์ในค่ะเนาะตอนตาก็ไหลดีว่าเอา Facebook ส่วนตัวแฮสร้างไล่ๆในก็ไล่เหมือนกันค่ะนะกูก็หาคลิปในก็ไล่กามตอบยอค่ะเนาะตอนตาก็ไหลดีสร้างไล่ไล่จ้อมเพจ Facebook ในก็ไล่เหมือนกันค่ะคอลีมันก็อ่ามันเป็นคอลีก็เมียวๆนะคะเนาะตอนตา Facebook ส่วนตัวไหนๆอ่าผู้ติดตามหาเห็นก็ก็สร้างไล่เอาแต่พอเป็น Facebook เพจในแลบเตไล่ใจผู้ติดตามหมื่นคืนค่ะเนาะอันนี้ก็เกี่ยวเลยลองตัวทบค่ะนะเมื่อเป็นไซเตจ้าสร้างไล่ไล่จอมเพจแน่ๆผู้ติดตามหมื่นคืนจังไหนค่ะเนาะถึงได้สร้างไล่ค่ะนะยอก็เปิ้นติไลมาตัวคลิปเฮา หกหมื่น นาทีเหมือนกันค่ะเนาะในเพจส่วนตัวก็เหมือนกันในเพจก็เหมือนกันค่ะนะยอก็ในข้าวดังสามสิบวันในไหนเฮาโหลเลยแชร์คลิปลงหาคลิปคืนนะคะเนาะเตไลเป็นคลิปอันตีอ่ำพิษปักเปิงของเขานะคะเนาะอำนั้นก็อ่าโฮมจอมถ่ายทอดสดก็ไล่นะคะเนาะให้มันเป็นห้าคลิปค่ะนะอันที่เฮาแชร์ลง Facebook เฮาจังไหนค่ะเนาะ เย้าก็ตอนตาก็ไหลดีว่าผ่านเย้าเนี่ยก็มันได้มีให้ตั้งค่าจึงหนังดีนี่กว่าเมื่อไกลนั่นค่ะนะไผที่ว่ามีให้ตั้งค่าเนี่ยก็กูก็ตั้งค่ารับเงินกันเย้าก็ลงคลิปลงคลิปลงคลิปติ๊กๆกูก็ก็ได้เลยมีรายไล่นะคะเนาะอ่า เหมือนจังมาบ่เฮาสร้างรายเอาแฮเงินในบ่วางไปเต็มหนึ่งร้อยเปิ้นได้ไปปันเฮาค่ะนะกูก็เฮาก็รู้เลยสร้างมาสร้างมาสร้างมาให้มันเต็มก่อนเพราะว่ามันเต็มยาวเปิ้นจ่องก้อยโอนปันเฮาจังได๋ค่ะเนาะใจเย็นๆค่ะนะกูก็การที่เฮาหารายได้จอมจังได๋เนี่ยบ่ว่าเฮาอ่ำคัดใจได้ๆเนี่ย มันอ่ำกว่าถึงเป้าหมายมันเดี่ยมเฮ็ดให้เฮาไล่นั่นน่ะเนาะย้อนบ่จังนั้นกูก็หลุเลยใจเย็นๆเดี๋ยวก็เฮ็ดมันกว่าติ๊กๆค่ะนะพี่ไว้ใส่ยุ่มยามว่ากูก็ก็ติเฮ็ดไลพี่ไว้ใส่ก็เป็นคนธรรมดาก้อนนึงก็เยาก็ เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเกี่ยวเลยลองการตัดต่อ เกี่ยวเลยลองการเฮ็ดคลิปจังได๋พี่มาใส่อำแขนอำมอมาก่อนเหมือนกัน เมื่อเหลียวนั่นก็พี่มาใส่อำไปแขนเหมือนกันค่ะเนาะยันบ่พี่มาใส่อำมีข้าวยำเล็บเฮ็ดนั่นกันนะแต่พี่มาใส่ก็ป้อมีลองฮู้ลองลีลีมาผากมันกูก็อยู่นะคะเนาะย้อนเบ่จังนั้นผากกูก็ติ๊กติดตามไปจ้อมหนังหือเพราะว่ามีลองลีลีมาลงปันกูก็ติเลยหันจึงนะคะเนาะคลิปในก็ผักแช่ออกกว่าให้ก้นต่างก็ไล่ทอมไล่ฮู้จ้อมกันหนังหือเฮาหากูก็ติไล่ฮู้ติไล่มอกันกูก็นะคะเนาะใครให้พี่น้องใต้เฮาตั้งนำตั้งหลายที่อยู่ไว้ที่ในเมืองไทยในไหนมาสร้างรายได้จอม Facebook กันนะคะเนาะ